สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมพวกเราผ่านทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอยู่ในขณะนี้ครับ ผมจ่าสิบตรีอภิสิทธิ์ยอดพรหมทองจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองทับหกห้า รหัส หนึ่ง สองกศูนย์หกสอง ครับ
ผมร้อยโทอริรักษ์ กำโคนจิตอาสาพระราชทานครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงไลฟ์สดนะครับในตอนนี้อ่าแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ได้มีการจะถ่ายทอดสดนะครับในในเรื่องของการทำจิตอาสาพัฒนานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีพี่ๆจิตอาสาของเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมกันไปเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็
ในขณะนี้นะครับ ครับ ครับ ครับทางเพจของเรา
ถ่ายทอดออกไปผ่านทางเพจ
ครับ
Facebook
ครับ
นะครับใครที่ได้ติดตามก็จะเห็นนะครับ
ครับ
เขาจะได้มีการพัฒนาพื้นที่นะครับขุดลอกคูคลองนะครับเพื่อขยายช่องทางการเดินน้ำนะฮะ
ครับ
ให้สะอาดนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงที่โควิดใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ทำให้หลายๆท่านเนี่ยสูญเสียรายได้ไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่จิตอาสาเข้าไปช่วยก็คือเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแล้วก็
ครับ ครับ
หลายๆท่านด้วยที่มีความสนใจ
ครับ
ก็คือเป็นการ
เกี่ยวกับ
ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร
ทำอาหารนะครับ
และก็ทำขนมด้วย
โอ้ครับ
สิ่งสำคัญครับคือเอาไปขายได้ด้วยครับ
ครับเป็นรายได้เสริม
เขาเอาไปขายแล้วนะ
โอ
เขาเอาไปขายแล้วได้รายได้ดีด้วย
้ ใช่ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นรายได้เสริม
ครับ
ปัจจุบันเป็นรายได้หลักเฉยเลย
เป็นรายได้หลัก ครับ
ผมก็รู้สึกว่าอ่ะเนี่ย
เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับ
ใช่ครับซึ่งจิตอาสาเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจเช่นกัน
ครับ
นะครับที่ได้มีส่วนในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ
และในวันนี้ครับ ได้รับการประสานงานนะครับจากเทศบาลตำบลบางทรายให้เราเนี่ยเข้า
เป็นการร่วมมือกัน
ใช่
ครับ
มามามาช่วยกันพัฒนาพื้นที่
ครับ
นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ไหนนะครับพี่โย
ตอนนี้เราอยู่ที่ เทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ
อืมเทศบาลตำบลบางทรายตรงนี้มีอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยเทศบาลตำบลบางทราย
ด้านหลังเราเลยนะครับ
ด้านหลังเราเลยด้านหลังเราคือ
ด้านหลังก็ ครับ เป็นองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีนะครับก็คืออยู่ที่เทศบาลตำบลบางทราย
อืม ซึ่งส่วนฝั่งหนึ่งของเราเนี่ยเป็นอ่าสวนสุขภาพ
สวนสุขภาพ
นะครับแล้วก็
พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ด้านซ้ายมือก็ติดกับ
อีกที่หนึ่ง
สะพานเลียบชายทะเล
หรือ
สะพานชลมารวิถี
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
สะพานใหม่ชาวชลบุรีจะเรียก
หลายหลายชื่อมาก
สามชื่อนะครับแต่ก็คือเป็นสะพานเลียบชายทะเลนะครับ
อืม ใช่ครับซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นที่ที่ใช้ออกกำลังกายตั้งแต่ฝั่งนี้นะฮะไปจนถึงฝั่งเลียบทะเลเนี่ยเขาจะวิ่งกันทุกเย็นเลย
ยาวมากนะครับสะพานมีความยาว เจ็ดกิโลกว่านะครับ
โอ้ยาวมากคือเขามีการพัฒนามาเรื่อยๆใช่ไหมพี่โย
ใช่ครับ
จากตรงเนี้ยนิดนึงต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปอีกฝั่งนู้นก็มี
ใช่ครับ
รู้สึกว่ายาวมากช่วงนี้ผมหลงทุกทีเลยปกติจะมาตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ปกติเป็นจุดเริ่มต้นของเส้น
ครับ ครับ จุดสิ้นสุด เอ่อครับ จุดจุดเลี้ยวมาก็สุดเลย
ใช่ ใช่ส่วนนี้แหละทีนี้มีการต่อออกมานู่น
ต่อไปอีก
ทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้มี feeling ในการวิ่งไกลออกไปอีก
<laughs> ครับ ครับ
นี่ฮะถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับของชาวจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
ส่วนในวันนี้ครับเรามาทำจิตอาสาพัฒนากันในพื้นที่ตรงนี้แหละ
ครับ
น่าแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะครับไปดูบรรยากาศของการทำจิตอาสาพัฒนาในการปรับปรุงพื้นที่ภูมิทัศน์ตรงนี้ให้มีความสะอาดและสวยงามครับ
ครับ
ครับและในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่พื้นที่ของการทำกิจกรรมนะครับเป็นการทำความสะอาดนะครับ
ครับ ทำความสะอาดนะครับ
แล้วในวันนี้เดี๋ยวเนี่ยแล้วที่เราเห็นนะฮะด้านด้านหลังของเราเนี่ยจะมี ในส่วนของ รถน้ำ
ครับ
นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วน
ครับ
ซึ่งก็จะมีผู้ที่รู้นะครับว่าใครมาช่วยอะไรทำอะไรกันบ้าง
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาคนคนนั้นกันอีกทีหนึ่ง
ครับซึ่ง
ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งที่น่าสงสัยมากเดี๋ยวเราจะเก็บคำถามตรงนี้ไปถามกับพี่คนนั้นแล้วกันนะฮะเนี่ยฮะ บล็อกเนี้ย ผมมองเอ๊ะ บล็อกนี้เขาเอาไว้ทำอะไรเอ่ยข้างล่างเนี่ยผมก็มอง
อ๋อ ครับ ซึ่งด้านหลังตรงนี้เราจะได้เตรียมการเกี่ยวกับการจะ ทำตลาดนะครับ ตลาดท่าเรือพลแอดบางทราย
อืม
เป็นตลาดแห่งใหม่จุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ ตำบลบางทรายนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มา อุดหนุนสินค้าตลาด
ใช่
ท่าเรือพลแอดบางทรายนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีตลาดอะไรนะฮะท่าเรือพี
ตลาดตลาดท่าเรือพี
ท่าเรือพี
นะครับ
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเขาจะมีการขายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทุกๆวันเสาร์ใช่ไหมฮะ
ครับตลาดท่าเรือพีจะทุกวันเสาร์นะครับส่วนตลาดท่าเรือพลนี้เราจะเริ่มกันในวันอาทิตย์นะครับ
คือต้อง อ่าหรืออาจจะ เมื่อพร้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จัดได้เลย
ครับ
อ่าแต่นี่คือเอ่อ รู้สึกว่าตลาดท่าเรือพลีเนี่ยก่อนหน้านี้พอมีการใช้บริการกันมากในตลาดแตก แม่ค้าไม่รู้จะขายตรงไหน
ครับ
คนเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
ทีนี้ทางเทศบาล ก็เอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนี้
ครับ
นะครับซึ่งก่อน
ถ้าใครไม่สะดวกมาวันเสาร์ในตลาดท่าเรือพีก็มีวันอาทิตย์นะครับ ตลาดท่าเรือพลแอดบางทรายนะครับ
อืมนะครับ
ด้านหลังก็เป็นด้านหลังของเราก็เป็นพื้นที่ที่จะจัดตั้งตลาดค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ
ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของป่าชายเลน
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรถูกไหมฮะแล้วทางเทศบาลได้มีการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นลานอเนกประสงค์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ให้มีการทำกิจกรรมหลายๆอย่างเลยประเพณีกองข้าว
ครับ โอ
ใช่ไหมแล้วก็มีสงกรานต์ก็มีนะครับ
้ ครับ
และก็กิจกรรมอื่นๆอีกการจัดคอนเสิร์ตก็มี ผมเคยเคยเต้นแดนตอนที่เขาเต้นลูกทุ่งนะฮะเล่นลูกทุ่งกันอยู่เนี่ย
มีครับ ครับ คุณชอบลูกทุ่งเหรอเนี่ย
ชักถ่ายถ่ายทางลูกทุ่งเลยฮะ
ครับโอ้
ก็ผมรู้สึกว่าตรงนี้ได้ใช้ประโยชน์ขึ้นมาละนะฮะจากที่เมื่อก่อนเป็นป่าชายเลนนะและมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งวันนี้ฮะมีการพัฒนาเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับและในขณะนี้นะครับเราก็ อยู่กันนะครับที่ตรงเส้นสะพาน
ครับ
นะครับมีการทำความสะอาดกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยกันทำความสะอาดหรือไปช่วยกันนะครับให้คำแนะนำว่าเราจะช่วยอะไรกันได้บ้างครับ
ครับ ก็เราก็ชมบรรยากาศการทำความสะอาดนะครับเป็นการร่วมมือระหว่างจิตอาสาพระราชทานร่วมมือกับ เทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ
ใช่ครับส่วนเอกชนตรงนี้ด้วยนะใช่ครับแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของสะพานที่มีความยาวค่อนข้างที่จะลึกไปถึงตรง ใกล้ๆกับ
ท่าเรือ
ท่าเรือตรงนู้นเลย
นะครับท่าเทียบเรือ
ซึ่งตรงนี้นะฮะที่เขาจัดบล็อกเอาไว้นะครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นโซน A นะฮะเป็นโซน
อ๋อ
A ซึ่งมี
ครับ
ล็อกทั้งหมดเนี่ยหกสิบสี่ล็อกเลย
หกสิบสี่ล็อก
ทั้งหมดแสดงว่าหกสิบสี่ล้านโอ้โหหกสิบสี่ล้านนะฮะที่จะมาใช้
ครับ
ตรงนี้แล้วก็
มีความหลากหลาย
ลองจินตนาการว่าถ้ามีคนมาเดินซื้อของนะฮะพี่โอ้โหเยอะมาก
ครับ ครับ
ผมว่านะคึกคืนแน่นอนแต่ต้องรอนะครับว่าวันไหน
ครับ ครับ
อ่าจะเห็นนะครับจะว่าจะมีหลอดไฟประดับประดาเรียงรายกัน
พร้อมแน่นอน
นะสวยงามแน่นอนครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ติดกับชายทะเลมีภาพบรรยากาศของการประมงประมง่ท้องถิ่นนะครับของชาวตำบลบางทรายนะครับ
ใช ใช่ครับใช่ครับ ใครนั่งเหม่อนะครับอกหักก็มานั่งดูรถกันตรงนี้ก็ได้ฮะดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า
ครับ
นะครับปกตินะครับตรงนี้เนี่ยสะพานเนี่ยเขายังไม่ได้ตัดนะฮะ
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาตัดเส้นทางมาเพื่อที่จะสะดวก
ครับ
นะครับให้ให้ให้มีการอ่าสัญจรตรงนี้
ครับ
ข้ามขึ้นไปด้านบนปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าจะไปด้านบนต้องอ้อมไปทางนู้นนะฮะ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยขึ้นทางนี้ได้เลย
ครับ
โอ้สะดวกสบายมากครับทุกๆวันนี้
แต่ด้านหลังก็จะเป็นชายทะเลนะครับเป็นชายทะเลเกี่ยวกับ ป่าโกงกางนะครับซึ่งจะมีน้ำขึ้นน้ำลงตาม
ใช่ ตามฤดูนะฮะ
ตามตามฤดูตามช่วงเวลานะครับก็จะ
ใช่
ค่อนข้างจะเวลาน้ำลงก็ลงลงไปไกลพอสมควรได้เห็นภาพของปลาตีนสัตว์น้ำที่อยู่ตามเลนนะครับพวกปลาตีนพวกปู
ใช่ ใช่ครับ
ปูทะเลนะครับที่เห็นภาพบ่อย
ใช่ฮะ ถือว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ถูกต้องไหมฮะ
ๆใช่ครับ
พื้นที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับจังหวัดชลบุรีนี่ไม่ต้องห่วงเลยอาหารทะเลอร่อยไหมฮะ
ครับ อร่อยมากครับ
แน่นอนกินกับน้ำเก๊กฮวยนี่อร่อยมากๆ <laughs> ยอมนะเก๊กฮวยนะฮะ
<laughs> ครับเอาน้ำเก๊กฮวย
ใช่ส่วนในพื้นที่ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนี้เขาเรียกว่าโซน B
อ๋อโซนโซนลานเลยนะครับ
ใช่ ใช่นั้นเป็นลานเลยข้างล่างนี่จะเป็นแถวใช่ไหมฮะโซน A ข้างตรงนี้จะเป็นโซน
ครับ
B ซึ่งโซน
ครับ
B ตรงนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านเนี่ยดูบรรยากาศรอบๆนะครับโซน
ครับ
B ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ กว่ากว่า
กว่าล็อก
สองกว่าล็อกนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งร้านค้า สองร้อยห้าสิบ
ครับ
กว่าล็อกจะคลึกครื้นขนาดไหน
ครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นการขายอาหารนะครับ
ครับ
ซึ่งจะอุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วยอาหารต่างๆนะครับอาหารทะเลก็มี
ใช่ครับ การออกร้าน
นะครับ ใช่เยอะแยะมากมาย
ครับของพี่น้องประชาชนที่เป็น พ่อค้าแม่ขายนะครับ
ใช่อย่างที่เราบอกไปข้างต้นเนี่ยก็ตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมตั้งตั้งแต่ตั้งแต่แรกด้วยครับ
ในการสร้างรายได้ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเทศบาลตำบลบางทรายก็ได้ใช้ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ในการอ่ามีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในชุมชน
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานกีฬาด้วย
ลานกีฬาครับ
ใช่ออกกำลังกายทุกคนในในในบางทรายเนี่ยจะสุขภาพดี
คือค่อนข้างจะได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางทรายพอสมควรนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ และก็จะสุขภาพดีด้วย
ใช่ครับ
นะครับแต่มีอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้
ครับ
แต่เรามีผู้รู้เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปสอบถามผู้รู้กันดีกว่า
ครับ ครับ
ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรที่อ่าน่าสนใจอยู่อีกบ้าง
ครับ
โอเคครับไป ครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีว่าพวกเราเนี่ยได้รับการอ่าประสานไม่ทราบว่าผู้ที่ประสานนี่คือพี่เอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ่าให้มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมอ่าขออนุญาตให้พี่เอนะแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมนะครับรับฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อจิรนันท์ธีรภาพวิเศษพงศ์ค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบางทรายค่ะก็เป็นผู้ประสานงานนะคะเป็นตัวแทนของเทศบาลตำบลบางทรายค่ะที่จะประสานงานจิตอาสามาร่วมงานบริการสาธารณะแต่ละงานนะคะในในในเขตตำบลบางทรายนะคะก็ได้รับความร่วมมือค่ะได้เป็นอย่างดีทุกงานนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ถือว่าอ่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยได้มีอ่า
ส่วนค่ะใช่ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์กันนะครับ จากหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งทางโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเองและเทศบาลตำบลบางทรายจังหวัดชลบุรีด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ และที่มาในวันนี้นะครับเราได้มีอ่าหน่วยต่างๆมาช่วยกันเยอะแยะมากมายนะครับอยากจะทราบว่าหน่วยไหนมาช่วยอะไรบ้างและก็สนับสนุนอะไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็ในส่วนในส่วนของทางเทศบาลตำบลบางทรายเองนะคะก็จะมีในส่วนงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยซึ่งให้ความอนุเคราะห์รถน้ำนะคะแล้วก็ในส่วนกองช่างค่ะที่จะมาเคลียร์สถานที่ก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราจะมาทำการกวาดล้างอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นในส่วนจิตอาสาพระราชทานนะคะที่ นำกำลังค่ะยี่สิบนายนะคะมาช่วยเราค่ะ
อืมแล้วก็มีการแบบว่าอ่ากองช่างนี่ได้มาตัดแต่งกิ่งไม้ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
และผมเห็นเมื่อกี้มีการตั้งเสาไฟด้วย อันนี้คือเราพัฒนาพื้นที่ตรงนี้อย่างจริงจังละเพื่อความยั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับอ่าสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีการพัฒนาชีวิตนะครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อโครงการของเทศบาลตำบลบางทรายเนี่ยครับก็ได้มีการช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดเดี๋ยวอยากจะให้พี่เอนะครับลองอ่า
ค่ะ
บอกหน่อยได้ไหมฮะว่าเราได้อ่าช่วยอะไรชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้บ้างอยู่เป็นประจำฮะ
ค่ะ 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 ค่ะในส่วนการจัดการบริการสาธารณะในพื้นที่นะคะก็จะมีตั้งแต่การส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะคะการ ส่งเสริมด้านสุขภาพป้องกันและก็ควบคุมโรคนะคะแล้วก็ในส่วนด้านสาธารณูปโภคต่างๆค่ะน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะคะแล้วก็ปลอดโรคค่ะ
อืมเป็นสโลแกนเลยน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกและปลอดโรคด้วยอย่างที่เราได้มาเห็นกันนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยก็จะมีทางอ่าโรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นการประสานงานนะครับกับทางหน่วยงานของของอ่าทางเทศบาลและก็โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ ใช่ ทางสะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะชลบุรีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ อ่า
คัด
ตรวจ
ตรวจคัดกรองโรคค่ะรับยาค่ะค่ะ
และก็รับยา ใช่ โอ้โหถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเต็มที่กันเลยทีเดียวเลยนะฮะวันนี้จิตอาสาของเรานะครับก็มีความภูมิใจนะครับและมีความดีใจนะครับที่เราได้เจอกัน
ค่ะ
นะครับและได้ร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ยินดีค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็ขออนุญาตอ่าไปทำกิจกรรมต่อ
ค่ะ
นะครับถ้ามีอ่าอะไรให้พวกเราได้ช่วยเหลือนะครับก็แจ้งมาทางโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้เลยครับ
ได้เลยค่ะค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
และนั่นก็คือข้อมูลสำคัญนะครับที่เราได้จากพี่เอนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เอที่สำคัญต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลบางทราย
ขอบคุณค่ะ
บางทรายครับ
นะครับที่จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานี้ขึ้นมาให้เราได้มีส่วนร่วมในการนำความดีนะครับซึ่งก็จะขอฝากพระบรมราโชวาทนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับว่าการทำความดีนั้นทำยากแต่จำเป็นต้องทำเพราะหาไม่ความชั่วที่ทำได้ง่ายนั้นจะเข้ามาแทนที่และเติบโตอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับจิตอาสาทุกๆคนนะครับและพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ตั้งใจจะทำความดีมุ่งมั่นจะทำความดีเพื่อส่วนรวมนะครับเพราะสิ่งที่เราทำลงไปนั้นก็จะได้ประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอีกด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับและถ้า ท่านนะฮะมีปัญหาใดๆอยากให้จิตอาสานะครับเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ของท่านนะครับ
ครับ
สามารถติดต่อมาทางช่องทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับพวกเราในฐานะจิตอาสาพระราชทานนะครับก็จะ
จิตอาสา ครับ
เป็นผู้ประสานความร่วมมือทั้งทางภาครัฐและทางภาคเอกชน
ครับ
บูรณาการกันให้ไปช่วยสำเร็จให้จนได้
ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับก็ในฐานะจิตอาสาพระราชทานครับขออยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
และก็กดติดตาม
ครับ
โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานผ่านทางทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook
ครับ
อ่า Instagram
ครับ
YouTube
ครับ
อ่าหรือว่า TikTok
ครับ
นะครับสามารถติดต่อและก็ติดตามผลงานของพวกเรานะครับได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
นะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ